ราคาไม่รู้นะครับ ไปอ่านใต้คลิปที่ description และ pin comment อุปกรณ์ตัวนี้ไม่ใช่ของผมนะ ผมยืมมารีวิว Mr. Ash เป็นเจ้าของนะครับ Irwin Vice Grip เป็นอุปกรณ์ multi tool สำหรับซ่อมบำรุงนะครับ มาในกระเป๋าสีน้ำเงินแบบนี้ นะครับ Irwin เองก็เป็นแบรนด์อเมริกันนะครับ แล้วเขาก็ผลิตคีม Locking pliers นะครับ น่าจะเป็นคนออกแบบคีมแบบเนี้ย ให้มนุษยชาติได้รู้จักกันนะครับ แล้วยี่ห้ออื่นก็ผลิตตาม เป็น multi tool กับ locking plier ที่มาด้วยกันนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อุ้ยมีน้ำมันติดด้วย นะครับผม เราลองชั่งน้ำหนักกันดูนะว่าหนักแค่ไหนนะครับผม เป็นขนาดพกพาแหละเนาะ267 กรัมนะครับ 267 ก็เป็นคีมขนาดผมเดาว่าน่าจะประมาณ 5 นิ้วได้ไหม นะครับ 6 นิ้ว 150 มม 6 นิ้วประมาณนะครับ ตัวโครงสร้างหลักของตัวคีมก็จะเป็นโลหะนะ น่าจะเป็น forging หรือเป็น casting ไม่รู้นะครับ โดยด้านข้างตรงนี้เขาจะมี mark บอกว่าเป็น Vice Grip และเป็นรูปมือจับกันแบบนี้นะครับ เครื่องหมายการค้าของ Irwin นี่นะครับ ชื่อรุ่นคือ 5WR ปากของตัวคีมนะครับ เป็นปากแบบ ไม่กว้างมากเนาะหัวเล็กๆแบบนี้นะครับทำให้ซอกเข้าไปในพื้นที่แคบๆได้ แล้วก็ฟันก็จะเป็นฟันหยาบด้านหน้าแบบ diamond แล้วก็ฟัน หยาบกว่านะครับ อยู่ข้างในสามารถจะใช้ล็อก นะครับหนีบตัววัสดุอย่างเช่น หัวโบ๊ะนะครับหรืออะไรก็ได้ล็อกอยู่เลยนะครับ อยู่กับที่เลย ผิวก็จะเป็นโครมสักๆแบบนี้นะครับ ขาก็จะเป็นขาแบบมนๆนะครับ จับบีบแล้วก็ไม่เจ็บมือ ด้านนี้จะมีชื่อ Product Vice Grip Original ด้วยนะครับ บอกไว้ แล้วก็บริเวณด้านในของตัวคีมที่เป็นขาตรงนี้จะเป็นฟันตัดนะครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆ สามารถใช้ตัดลวดได้นะครับ เป็นยอดแหลมๆตรงนี้นะครับ กับเพดานที่เรียบๆ เวลาบีบก็คือตัดลวดได้เลย แงบตรงกลาง ก็ใช้ได้นะครับ ตัดลวดได้ จับล็อกได้ คีบได้ ส่วนท้ายก็จะเป็นตัว adjuster นะ ปรับขาคีมให้อ้าออกกว้างแล้วก็ล็อก หรือว่าจะเป็นการปรับให้แคบก็ได้ ปรับก่อนแล้วค่อยล็อก หรือว่าล็อกก่อนแล้วค่อยปรับก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดเลยนะครับ ปรับได้เยอะเลยนะ หมุนแบบนี้นะครับ มันก็จะไปดันตัวฮาร์ดแวร์ข้างในให้เลื่อนขึ้น หรือว่าถอยหลังแบบนี้นะครับ มีสปริงช่วยง้างด้วย เนี่ย ถ้าจะล็อกอะไรก็ลองดูนะครับ ล็อกได้ ส่วนด้านขาคีมด้านล่างตัวนี้จะเป็น multi-tool ซ่อนอยู่นะครับ จะมีอะไรบ้างมาดูกัน หลักๆ จับแบบนี้แล้วดัน จะเป็นมีดนะครับ เปิดได้เลยก็ใช้ตัด แต่ว่ามันอยู่ข้างคีมมันก็จะใช้มีดได้ยากหน่อย เพราะเวลาตัดมันก็จะโดนคีมบังแบบนี้นะครับ เป็นมีดทรง sheepsfoot lambsfoot หรือว่า reverse tanto หงายวันนี้เป็นทันโตคว่ำเป็น reverse ปลายก็เป็นคลิปแหลมอย่างนี้ grinding เป็น saber grind นะครับ เราจะมีฟันหยักตัดเชือกวัสดุเหนียวๆนะครับ สายยางได้ดี ตรงนี้ก็ใช้งานทั่วไป ใบประมาณ 2 นิ้วกว่าๆ เป็น liner lock นะครับ ดันด้วยการใช้ Liner นะครับ ดันแบบนี้ให้จมแล้วพับเก็บตามนี้นะครับ นี่ก็คือมีด ส่วนขาคีมข้างในมีอะไร ตรงนี้จะเป็น screwdriver นะครับ แบบหัวบิตนะครับ ดึงออกเปลี่ยนด้านได้นะครับ จะมี PH2 นะครับ แล้วก็อีกฝั่งจะเป็น quarter inch นะครับ 1 เศษส่วน 4 นะครับ1ส่วน 4 นิ้ว หรือว่า 1.25 ใช่ 1.25 ไม่ใช่ 1.25 0.25 นะครับ หรือว่า1ส่วน 4 นิ้ว quarter inch นะครับ กลับด้านได้นะครับ จะใช้งานหัวแบน หรือว่าจะใช้งาน Phillips PH2 นะครับ ก็ใส่เข้าไป ดันเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็จะอยู่ละ เวลาพับเก็บก็ไม่มีล็อกนะครับ แค่ดันไปเลย เก็บนะครับ โดยทั่วไปก็จะประมาณนี้ มีไขควงหัวแบนกับ Phillips มีมีดให้ใช้งาน แล้วก็มีขาคีมล็อกนะครับ ปรับความแน่นได้ด้วยนะครับ ตามความต้องการของเราเลยว่าเราจะเอาแน่นแค่ไหนก็ล็อก แน่นนะครับ ปรับแค่นิดนึงก็แน่นแล้ว นี่ล็อกอยู่แล้วนะครับ คีมล็อกมี multi-tool นิดๆหน่อยๆ แถมมาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่คือ Irwin Vice Grip 5WR พร้อม multi-tool เราเจอกันใหม่episode หน้าครับ ราคาเท่าไหร่ไปดูใต้คลิปเอาเอง บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.